สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็รายงานตัวอยู่สวนหลังบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้อง สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถืกเลขถืกเบอร์ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองอังถงล้นถงคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ติดธุระ มีธุระหลายพี่น้อง มีงานหลายก็เลยบ่ได้ออกเลาะบ้านดอก เดือนสองเดือนที่ผ่านมาน่ะพี่น้อง ก็เลยบ่มีคลิป งัวให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ไปฮอดตลาดนัดพี่น้อง งานมันหลายๆได้มีโอกาสมาถ่ายตั้งแต่อยู่หลังบ้านเจ้าของนี่แหละ เอาเวลาว่างนิดๆหน่อยๆมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ก็สิพาเบิ่งบักเขือพี่น้องบักเขือที่ตำรวจบ้านได้แต่งสาวไว้ บักเขือนี่อายุมันได้10 เดือนได้นะพี่น้องเนี่ย อายุ10 เดือนตำรวจบ้านได้แต่งสาวไว้ ต้นนี้นี่แต่งบางส่วนนี่พี่น้องเราแต่งตั้งแต่ งาแก่ๆเฒ่าๆมันออก มันก็เลยเป็นลักษณะนี้พี่น้องนี่ มันก็มีหน่วยอยู่เด้พี่น้องนี่ มีหน่วยหลายอยู่ ต่ำๆนี่ก็มีนี่พี่น้องนี่ ตำรวจบ้านได้เก็บไปหลายรุ่นแล้วเด้ตั้งแต่ แต่งสาวมาเนี่ยพี่น้อง เป็นการแต่งสาวบางส่วน บักเขือได้อายุได้10 เดือนพี่น้องเนี่ย สงกรานต์เนี่ยเดือนเมษาเนี่ยก็สิครบปีพอดี เขือมันเหลือง มันบ่งาม มันมีเพลี้ยมีอหย่างลงหลาย มันคือสิตายนี่แหละตำรวจบ้านก็เลยแต่งสาวไว้พี่น้อง วันนี้ปรากฏว่ามันฟื้นคืนมาเนี่ยพี่น้องเนี่ย ฟื้นคืนมา เป็นบักเขือใหม่เด้บัดเนี่ยพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ อันนี้เป็นการแต่งสาวบางส่วน พี่น้องเนี่ยตำรวจบ้านที่พาไปเบิ่งอีกซุ้มที่แต่งสาวไอ้ เบิดทั้งต้นนะพี่น้อง นี่ครับ บักเขือที่ตำรวจบ้านได้แต่งสาวไว้2 เดือนที่แล้วพี่น้องนี่ 2 เดือนที่แล้วตอนนี้มันก็เริ่ม ใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มมีดอกมีหมาก เริ่มได้เก็บกินเก็บขาย ได้หลายรุ่นแล้วพี่น้องเนี่ย ว่ามันสิเป็น3รุ่น4รุ่นแล้ววะตั้งแต่ตำรวจบ้านเก็บไปเลยพี่น้อง แถวนี้ที่เป็นการแต่งสาวแบบจำดินนะพี่น้องเนี่ย จงไว้ก็ประมาณคืบหนึ่ง แต่งสาวเบิดต้นมาแล้วไปพี่น้อง ตอนนี้มันก็กำลังงามพี่น้องเนี่ยกำลังมีหมากมีหน่วย พี่น้องก็คือสิถามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะตำรวจบ้านคือได้ ถ่ายตั้งแต่ พืชผักสวนครัวแท้ อัปเดตตั้งแต่สวนหลังบ้านเจ้าของแท้ในช่วงนี้ มันยากพี่น้องยากงาน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันบ่ทันได้ลงตัวเพราะปานใด ตำรวจบ้านบ่ได้ออกเลาะ นอกบ้าน บ่ได้เว้าเลี้ยงงัวเลี้ยง ปศุสัตว์ให้พี่น้อง ฟังพอปานใด ก็มีเวลาหน่อยๆก็เลยมาอัปเดตตั้งแต่ สวนหลังบ้านเจ้าของนี่ล่ะให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ว่ามีอีหยังแหน่มันก้าวหน้าจากเปอร์เซ็นต์แล้ว เราพอสิ เรียนรู้ วิถี ชีวิตวิถี ของการปลูกเกษตรเนี่ยพี่น้อง เฮาเฮ็ดเกษตรเนี่ย เฮาสิพอสิเฮ็ดไปได้บ่ เฮามาเรียนรู้อยู่สวนหลังบ้านเฮาเนี่ย เฮาเรียนรู้เฮาได้ความรู้อิหยังแหน่ อันดับแรกเลยก็คือได้ความรู้จาก การ เฮ็ดบักเขือนี่ล่ะพี่น้องนี่ ตำรวจบ้านได้แต่งสาวไว้นี่ก็คือได้ความรู้ เต็มๆพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งหน่วยบักเขือเด้อพี่น้อง นั่นน่ะอยู่ในเงามันยังมีหน่วยอยู่นะพี่น้อง บักเขือ ให้เบิ่งนำกันพี่น้องนี่ อันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งพี่น้องนี่ บักเขือได้10 เดือน แต่ว่ามันเริ่มเศร้าเริ่มบ่งามตั้งแต่อายุพุ่นละ ประมาณ 7-8 เดือนพุ่นละพี่น้อง ตำรวจบ้านก็เลยแต่งสาวใหม่ ก็ปรากฏว่ามัน ก็คือกันกับมันลอกคราบนี่แหละพี่น้องนะ ส่ำเราได้บักเขือใหม่ ส่ำเราปลูกบักเขือใหม่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนหลังบ้าน พืชอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นงานวิจัย พี่น้องงานวิจัยงาน ก็คือเราศึกษาหาความรู้ ก่อนที่เราสิลงมือเฮ็ดแปลงใหญ่ๆพี่น้อง เราก็มาศึกษาหาความรู้จากแปลงน้อยๆหลังบ้านนี่ล่ะก่อนนะพี่น้อง ก่อนที่เราสิไปลงมือเฮ็ดแปลงใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาเรียนรู้เอาวิชา เราก็มาเบิ่งสาเหตุ ต้นปลายสาเหตุของมัน วิธีการใส่ปุ๋ย วิธีการแต่งสาว จักปีจักเดือน จักมื้อ เราก็มาหาความรู้อยู่ในสวนหลังบ้านของเรานี่แหละพี่น้องเบิ่ง มะเขือ ตำรวจบ้านได้แต่งสาวไว้นี่พี่น้องนี่ มันเป็นหมากตั้งแต่โคนต้นมันขึ้นมาฮอดปลายมับเลยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำกัน อันนี้ก็ถือว่าได้รับความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งดอกมัน ดอกก็หลายน้อยๆก็หลายพี่น้อง ก่อนที่เราสิลงมือปลูกแปลงใหญ่ๆจั่งซี้พี่น้อง สองงานสามงานหรือว่าไร่หนึ่งสองไร่จั่งซี้ เราก็ต้องมาศึกษาหาความรู้จากแปลงน้อยๆหลังบ้านเราเนี่ยก่อนพี่น้อง เอาประสบการณ์จากสวนน้อยๆหลังบ้านนี่แหละ เอาไปปรับใช้ในสวนใหญ่ๆได้ เวลามันเกิดวิกฤต บ่ว่าสิเป็นโรคพืชต่างๆ เป็นแมลง เป็นเพลี้ยลงจั่งซี้พี่น้อง หรือว่าใบมันมีจุด มีราสนิม ก็คือเว้าง่ายๆก็คือ เวลาพืชมันมีอาการเป็นโรค เราก็สิได้หาทางรักษา หาทางแก้ไขได้ โดยที่พืชของเฮาเนี่ยก็สิบ่ได้เสียหายหลาย เฮาก็เลยมาหาความรู้ภายในสวนของเฮานี่ล่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็ออกไปหาความรู้จากสวนคนอื่นนำแหน่ ถามผู้ที่เพิ่นฮู้ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นปลูกจั่งใด เพิ่นดูแลรักษาจั่งใด สวนเพิ่นคือบ่มีโรค คือบ่มีแมลงมารบกวนพืชที่เพิ่นปลูกไว้ เฮาก็ไปหาสอบถามนำพี่นำน้องเอาพี่น้อง แล้วก็เฮาก็หาประสบการณ์อยู่ในสวนเฮานี่ล่ะนำ เวลามันเกิดโรคเกิดภัยมา มันจั่งค่อยสิได้รักษาได้ทันท่วงทีพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเฮาประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะ การเฮ็ดบักเขือเนี่ย เพราะว่าส่ำเฮาปลูกบักเขือใหม่ เฮาก็ได้บักเขือรุ่นใหม่มา เอาเขือบ่ทันได้พอปีเด้พี่น้องนี่ บักเขือได้ 10 เดือนหนึ่ง แต่ว่าก็แต่งสาวตั้งแต่อายุ 8 เดือนพี่น้อง ก็เลยมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่า วิธีการแก้ไข เฮาก็เฮ็ดได้แล้วล่ะ วิธีการดูแลรักษา เฮาก็สอบผ่านแล้วล่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า การเฮ็ดบักเขือนี่มันสามารถเฮ็ดได้ คันเฮาสิเฮ็ดแบบไร่หนึ่ง 2 ไร่จั่งซี้ เฮาก็มีความรู้หลายเติบแล้ว จากสวนหลังบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ต่อไปก็สิพาพี่พาน้องมาอัปเดตเรื่องของหอมพี่น้อง อันนี้เป็นผักชีเนี่ยพี่น้องเนี่ย ผักชี หรือว่า บ้านผมก็สิเอิ้นผักหอมป้อมนะพี่น้อง ผักหอมป้อม ตอนนี้ก็เกิดดีๆ พี่น้องนี่ เกิดดีแล้ว บัดนี้เฮาสิมาหาวิธีการดูแลรักษา ใส่ปุ๋ยจั่งใด ให้น้ำจั่งใด ต่อๆ ไป เฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยสิงามพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยสิต้นใหญ่ บ่ให้มันมีโรคมีภัยจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็สิมาศึกษาหาความรู้นำกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมาเว้าเรื่องนี่ล่ะ ผักหอมป้อมนี่ล่ะพี่น้องนี่ ชีฝรั่งนี่ล่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ไว้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่จั่งค่อยพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ